สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม นี่พาพ่อพี่น้องมาที่ ฟาร์มเห็ดของเราครับผมฟาร์มเห็ดนางฟ้าเห็ดคนงามคือว่านะเห็ดนางร่มเนาะ วางปุ๊บออกปั๊บพี่น้อง พอได้แกงอยู่ได้ เสื้อมันเดินดีครับเสื้อเดินดีอยู่ เอามาเลี้ยงซะก่อนครับเราก็ว่างเลี้ยงซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา เราเลี้ยงเสียก่อนเลี้ยงก่อนครับพี่น้อง เลี้ยง นี่ครับ นี่ครับ เห็น <coughs> บ่เนี่ยโอ้คักได้เสื้อเพิ่น เสื้อเห็ดฟางเห็ด เห็ดนางฟ้าเนาะ ร้อยห้าสิบก้อน ร้อยห้าสิบก้อน เออพี่น้องเลย มือใหม่มือใหม่ครับผมเพิ่งมาเฮ็ดนี่ละ เหลือบ่หลายแล้วเหลือบ่หลายแล้ว ออกแล้วครับพี่น้องเห็นบ่น่ะ เห็นบ่ อืมแต่ออกแล้วได้นี่ฮะ จะออกแล้ว เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ ออกแล้วได้ตัวนี้นี่ก็ออกแล้ว ตัวนี้ก็ออกแล้ว ไม่ไม่เฉพาะจีเด็ด <coughs> แกงเด็ดต้มแล้วเด็ดหนึ่งละมั้งนี่ ออกมาค่าถุง
โอ้เฮ็ดไงปานนั้นบ่ได้เนี่ย
ออกมาค่าถุงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งที ออกมาค่าถุงมันจะโดนต้มมันแกงไปแล้ว ว่าแต่มันบ่คันเดินมันเดินจนเบิดแล้ว เดินหมดแล้ว เสื้อเพิ่นก็ได้ เยี่ยม ครับผม นะครับผม <coughs> เป็นไงเนาะได้การเลยนะครับพี่น้องได้การละ วางถุงปุ๊บออกปั๊บเลย